สวัสดีครับผมผมเติ้งนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ <laughs> ไม่ได้เจอตั้งนานนะโอ้ นะครับ ก็มันมีอีเวนต์ใหม่ในโทรศัพท์นะครับ อืม แล้วก็แจกของมาตามแล้วนะครับ นี่เป็นดีไก่นะครับ ทำไมมันไม่ทำในดีลัก ก็มันเฟลครับผม ไอชาอเล็กซิก โอ้โอ้แพ้แพ้แพ้ โอ้ยเชี่ยดีนะที่มันลดอ่ะ เอ้ยเชียฟามิกัส โอ้โหเชี่ยเกือบ เกือบไปนะมึง อย่าตูเลย ไผ่วะ ไปสุดท้ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวเลยใบหนึ่ง โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ เย็ดแค่ กูได้ตีบวกใช่ไหมกูมีอยู่ตัวหนึ่งไม่รู้จำไม่ได้นะ เออ ไอชาตอเรส นะครับ เดี๋ยวกูไม่แน่ใจกูดูก่อน อ่า แมนนะครับได้ตีบวกนะครับ กูสาตั้งใจเล่นนะเนี่ย ไอชารังกาตีเลยนี่กดเลยครับแล้วก็พยายามปังเล็กน้อยนะครับ เย็ดแค่สำเร็จนะ เย็ดเย็ดโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ย ทีมตูเป็นไง กี่ล้านวะโอเคยี่สิบหกล้านนะครับไอดีไกนะ ขายไม่ขายดีวะ เดี๋ยว อืม อืมก็เพียงแค่นี้ครับ ผมก็ต้อง กราบสวัสดีครับไปเจอคลิปหน้าครับ